น้องปอนด์นะคะ 7 2 8 1 2 5 เซต0ตอบ
25ครับ
ตอบ 25 ถูกต้องครับ 6 3 6 1 7 3 3 เซต0ตอบ
29ครับ
ตอบ 29 ถูกต้องครับ 8 9 5 8 1 5 เซต0ตอบ
36ครับ
ตอบ 36 ถูกต้องครับ 8 9 9 9 5 9 เซต0ตอบ
49ครับ
ตอบ 49 ถูกต้องครับ 7 3 5 3 1 9 เซต0ตอบ
28ครับ
ตอบ 28 ถูกต้องครับ 5 8 ลบ 4 2 9 6 เซต0ตอบ
26ครับ
ตอบ 26 ถูกต้องครับ 9 ลบ 2 6 5 ลบ 4 7 เซต0ตอบ
21ครับ
ตอบ 21 ถูกต้องครับ เก่งมาก